แปด ภาษิตจีนสอนใจเด็ก
好书如挚友。
หนังสือดีเปรียบดั่งมิตรแท้
疑惑深，智慧深；疑惑浅，智慧浅。
ยิ่งสงสัยยิ่งได้เรียนรู้
师傅领进门，修行在个人。
อาจารย์คือผู้เปิดประตู นักเรียนคือผู้เรียนรู้และตักตวง
少壮不努力，老大徒伤悲。
วัยเด็กไม่ขยัน แก่ตัวลงเล่าจะเศร้าเสียใจ
坐于涂炭。
นั่งทับถ่านย่อมเปื้อนถ่าน คบมิตรเช่นไร ชีวิตย่อมเป็นเช่นนั้น
机不可失，时不再来。
จงใช้ทุกโอกาสอย่างคุ้มค่า เพราะเวลาไม่เคยหวนย้อนกลับ
学习是永远跟随主人的宝物。
ความรู้คือทรัพย์สมบัติที่ติดตัวเจ้าของไปทุกที่
勤勉是幸运的右手，节俭是幸运的左手。
ความขยันอดออมเปรียบดั่งมือซ้ายและมือขวาของโชคดี